สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวอัปเดตคันนี้นะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสี ฟ้านะครับเป็นฟ้าแก้ว เนี่ยครับ พ่นหัวเกือบเสร็จแล้วนะครับ ข้างในก็พ่นแล้วนะ ข้างใน อันนี้เดี๋ยว เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็นแกมเหรียญครับ นี่ครับสีฟ้าแก้ว เรือ กระบะนะครับกระบะเดี๋ยว ต้องทำพวก กันหมาแล้วก็เปลี่ยนฝาท้ายใหม่ให้มันเป็นเปิดได้นะครับ นี่ต้องรอกันนะครับ นี่ครับ นะครับเครื่อง 6SL สีฟ้า อันนี้คันแรกนะครับที่พ่นสีฟ้า